สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Easy Pet Shop อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับราชินีแห่งปลาผีเสื้อที่หลายคนต่างยกย่องว่าสวยที่สุดในโลกใต้น้ำ นั่นก็คือ Copperbanded Butterflyfish หรือที่เรียกกันว่าผีเสื้อนกกระจิบครับ ปลาชนิดนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัวด้วยลายแถบสีทองแดงที่สวยงาม จนทำให้ใครที่เห็นครั้งแรกต้องตกหลุมรักทันทีครับ แต่ความสวยงามของมันมาพร้อมกับความท้าทายในการเลี้ยง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าผีเสื้อตัวนี้กันครับ มาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกันก่อนเลยครับ ชื่อภาษาไทยคือปลาผีเสื้อนกกระจิบ หรือปลาผีเสื้อแถบทองแดง ส่วนชื่อภาษาอังกฤษคือ Copperbanded Butterflyfish และชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Chelmon rostratus สำหรับชื่อที่นิยมในวงการคือปลา ซี บี หรือ Copperband ครับ สำหรับเรื่องตระกูลปลาผีเสื้อนกกระจิบของเราอยู่ในตระกูล Chaetodontidae ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับปลาผีเสื้อชนิดอื่นๆทั้งหมด มีจุดเด่นคือตัวแบนปากยาวและสีสันสวยงามครับ ชื่อโรสตาตัสในชื่อวิทยาศาสตร์มาจากคำว่า rostrum แปลว่าจะงอยปาก ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะปากที่ยาวและแหลมของมันนั่นเองครับ แต่มีไว้ใช้จิ้มอาหารในซอกหินและรอยแตกต่างๆได้อย่างแม่นยำ เจ้าปลาผีเสื้อนกกระจิบนั้นพบได้ในบริเวณมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก โดยเฉพาะทะเลอันดามัน ทะเลจีนใต้ อ่าวไทยและอ่าวเบงกอล แถบฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ชายฝั่งออสเตรเลียตอนเหนือ รวมถึงน่านน้ำไทยของเราด้วยครับ ปลาชนิดนี้ชอบอาศัยในบริเวณแนวปะการังที่มีความลึกประมาณ สามถึงยี่สิบห้า เมตร โดยเฉพาะบริเวณที่มีปะการังแข็งหลากหลายชนิด ถ้ำหินและซอกหิน กระแสน้ำไม่แรงจนเกินไป น้ำใสและสะอาด ในธรรมชาติ พวกมันมักจะพบเป็นคู่หรือเป็นครอบครัวเล็กๆ ไม่ค่อยรวมกลุ่มใหญ่เหมือนปลาผีเสื้อชนิดอื่น และมีอาณาเขตค่อนข้างชัดเจน หากมีปลาตัวอื่นเข้ามารบกวน พวกมันจะไล่ออกไปด้วยการวิ่งตะบัน มาชมความสวยงามของเจ้าผีเสื้อนกกระจิบกันครับ ปลาผีเสื้อนกกระจิบโตเต็มที่ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเป็นปลาผีเสื้อขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับ สีสันและลวดลาย นี่คือจุดเด่นที่ทำให้หลายคนหลงรัก สีพื้นฐานจะเป็นสีเหลืองอ่อนถึงสีขาวครีม มีแถบสีทองแดง สี่ถึงห้า แถบวิ่งผ่านตัว และแถบดำวิ่งผ่านดวงตาทำหน้าที่พรางตัว จุดดำเท้าที่โคนหางเพื่อให้ศัตรูสับสน และมีปากยาวสีเหลืองที่โดดเด่นเฉพาะตัว สีของปลาผีเสื้อนกกระจิบจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์และสิ่งแวดล้อมครับ เวลาตื่นเต้นหรือกลัว แถบสีทองแดงจะเข้มขึ้น ส่วนเวลาพักผ่อน สีจะอ่อนลงและดูนิ่มนวลมากขึ้นครับ เรื่องนิสัยของปลาผีเสื้อนกกระจิบน่าสนใจและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากครับ เจ้าผีเสื้อนกกระจิบเป็นปลาที่มีบุคลิกเฉพาะตัวมาก มีความเป็นราชินีที่ชัดเจน ไม่ชอบให้ปลาอื่นมายุ่งกับอาหารหรืออาณาเขตของตัวเองครับ ส่วนพฤติกรรมการหาอาหารนี่คือจุดเด่น พวกมันใช้ปากยาวเหมือนแหนบจิ้มอาหารในซอกหิน รอยแตกและรูเล็กๆด้วยความแม่นยำสูง เวลาเห็นจะประทับใจกับความละเอียดของพวกมันครับ เจ้าผีเสื้อนกกระจิบว่ายน้ำแบบสง่างาม เป็นจังหวะ มีท่าทางเหมือนกำลังเต้นรำในน้ำเลยครับ โดยเฉพาะเวลามีคู่ครอง จะเห็นพวกมันว่ายเป็นคู่อย่างสวยงาม เจ้าผีเสื้อนกกระจิบเป็นปลากลางวันครับ จะคล่องแคล่วและหาอาหารตั้งแต่เช้าจนเย็น ส่วนกลางคืนจะหาที่ซ่อนตัวและพักผ่อนครับ ปลาผีเสื้อนกกระจิบเป็นปลาที่ค่อนข้างขี้อิจฉาและดื้อรั้นครับ หากเห็นปลาตัวอื่นกินอาหารที่ตัวเองชอบ จะเข้าไปแย่งทันที แต่ก็ไม่ดุร้ายจนเกินไปครับ ปลาผีเสื้อนกกระจิบต้องเผชิญกับศัตรูหลายชนิดเลยครับ เช่นปลานักล่าขนาดใหญ่ อย่างปลากระลัง ปลาฉลาม ที่สามารถกลืนได้ทั้งตัว หมึกและปลาหมึกที่ใช้หนวดจับปลาเล็กเป็นอาหาร นก เช่นนกกระต่อนที่ดำน้ำลงมาจับปลาในน้ำตื้น เคล็ดลับสำคัญสำหรับการเลี้ยงปลาผีเสื้อนกกระจิบให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง คือความอดทน ปลาตัวนี้ใช้เวลาปรับตัวนาน สองถึงสี่ สัปดาห์ อย่าเพิ่งท้อถ้าปลาไม่กินในช่วงแรก สอง การเลือกตัว เลือกปลาที่มีตัวอวบ ตากลม ว่ายน้ำคล่องตัว หลีกเลี่ยงตัวที่ผอมหรือซ่อนตัวมาก สาม อาหารที่หลากหลาย ต้องเตรียมอาหารหลายชนิด เพราะปลาแต่ละตัวชอบคนละอย่าง ลองให้อาหารตั้งแต่สดจนถึงอาหารแห้ง สี่ สภาพแวดล้อม ใส่หินปะการัง โซ่ปะการัง หรือของตกแต่งที่มีรูซ่อน เพื่อให้มีพื้นที่ซ่อนตัวและหาอาหารนะครับ ห้า การให้อาหาร ให้อาหารบ่อยๆวันละ สองถึงสาม ครั้ง ปริมาณน้อยๆ เพราะปลาตัวนี้กินช้าย่อยช้าครับ หก คุณภาพน้ำ เปลี่ยนน้ำสม่ำเสมอ ใช้โปรตีน skimmer ที่ดี และตรวจสอบค่าน้ำอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด การจับคู่ ถ้าเลี้ยงได้สำเร็จแล้วลองหาคู่ให้ จะได้เห็นพฤติกรรมการครองคู่ที่สวยงามครับ ข้อที่สำคัญที่สุดคืออย่าปล่อยให้เครียดนะครับ เพราะความเครียดจะทำให้เจ้าผีเสื้อนกกระจิบไม่กินอาหารและอาจตายได้ครับ มาถึงหัวใจสำคัญแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในช่วงที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณ Easy กันนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับคุณ Easy ครับ สวัสดีคุณ Easy ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยนะครับผม ปลาผีเสื้อนกกระจิบเนี่ยมีชื่อเสียงว่าเป็นปลาที่เลี้ยงยากเลย ตรงนี้จริงหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับผม ก็ ในปัจจุบันเองอะ
อืม
ก็ถือว่าเราเลี้ยงได้ดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่าเราเริ่มรู้เรื่องของกระบวนการกินอาหาร กระบวนการนู่นนี่นั่น
ครับ
ของเขามากขึ้น ซึ่งก็ถ้าเทียบกับเมื่อสัก สิบ ปีมาก่อนอะ ค่อนข้างจะ
อืม
จะง่ายกว่ากันเยอะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันง่าย แต่ผมพูดอย่างงี้นะ
อืม
มัน มันง่ายใน มากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ง่ายกว่าเดิมเท่าไรนัก
อืม
อืม
ก็คือมีความง่าย
แล้วก็เขาก็เป็นปลา ใช่มีง่ายมีความง่ายมากขึ้น
ระดับหนึ่ง อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกว่ามือใหม่ง่าย ก็ยังยากสำหรับมือใหม่อยู่ดี
ก็ถือว่าเป็นปลาที่เลี้ยงได้ค่อนข้าง อ่า เรียกว่าไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไป แต่ถ้าพูดถึงจากเมื่อก่อนเนี่ย อ่า มันง่ายมากกว่าเดิม ประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ ๆ
โอเค แล้วถ้างั้นเดี๋ยวผมขอมาดูในเรื่องของขนาดตู้ แล้วก็คุณภาพน้ำกันบ้างนะครับ ตรงนี้คุณ
ได้เลยครับ
Easy คิดว่าเราต้องมีขนาดตู้ประมาณเท่าไร คุณภาพน้ำควรเป็นยังไง ถึงจะเลี้ยงได้ ได้ดีที่สุด
ผมอะแนะนำอย่างน้อย ๆ นะ ประมาณสัก ถ้าเทียบเป็นจำนวนลิตรเนี่ย ก็ หกสิบ ลิตรขึ้นไป
ครับ
แล้วก็มันก็จะประมาณตู้สัก ยี่สิบสี่ นิ้ว หรือว่าหลักแบบ ร้อยสองร้อย ลิตรเนี่ยก็จะดีกว่า โดยส่วนตัวนะผมว่าประมาณนั้น เพราะว่า หนึ่ง ก็คือเขาจะมีแบบอาหาร แหล่งอาหารมากขึ้นด้วยแล้วก็การ
ครับ
ความเครียดของเขาจะน้อยลง เพราะเขาก็ได้แบบว่ายไปว่ายมาด้วย
ก็คือเป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งแหละ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องปกติก็อย่างแบบค่าน้ำ ค่าอะไรก็ปกติเลย ให้มัน ให้มันปกติอะ
อืม
<chuckles>
ก็จะเป็นค่าพื้นฐานที่เราคุยกันหลาย ๆ คลิปแล้ว จริง ๆ ต้นคลิปเนี่ยก็จะมีค่าอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่า ค่า พี เอช แปดจุดศูนย์ ถึง แปดจุดห้า อะไรประมาณนี้นะครับค่าความเค็ม
ใช่ครับองศาความเค็ม
สามสิบสาม
อืม อุณหภูมิ อะไรพวกนี้ ให้มันไม่แกว่ง ก็ก็โอเคแล้ว
อืม ก็จะเป็นค่า สแตนดาร์ด ที่ถ้าเป็นคนที่เคยเลี้ยงมาก่อนเนี่ย
ต้อง
ก็จะรู้ค่านี้อยู่แล้ว ประมาณนี้
ใช่ครับ
อืม แต่คุณ Easy กำลังจะบอกว่า ต้องมีตู้ที่ขนาดใหญ่นิดหนึ่ง เผื่อว่ามือใหม่เนี่ยเริ่มเลี้ยงเนาะ อาจจะสนใจตู้เล็กเริ่มต้น อะไรแบบเนี้ย แต่ที่เราคุยกันมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ย คุณ Easy จะย้ำเลยว่า ตู้เล็กเนี่ยเลี้ยงยาก ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
อืม โอเค
ก็คือตู้เล็กเลี้ยงยาก เพราะว่าจำนวนน้ำมันน้อย อืม แต่ว่าถ้าตู้เล็ก แต่ว่าเราจำนวนน้ำเยอะ มันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ ประเด็นคือถ้าตู้เล็ก ตู้ ดิสเพลย์ เราอาจจะเล็กก็ได้ แต่ว่าตู้ ตู้กรองเราอาจจะใหญ่ก็ได้ อามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ครับผม
หรือว่าก็ไม่รู้อะ ยังไงก็ได้อะ แต่ผมก็แนะนำว่าให้มัน น้ำเยอะไว้จะดีกว่า
อืม ครับผม เป็น เป็น เรียกว่าเป็น อ่า การเริ่มต้นที่ดีกว่า ถ้าเรามีตู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอต่อที่คำถามต่อไปนะครับ แล้วเพื่อนร่วมตู้ที่คุณ Easy คิดว่าเหมาะกับเขา หรือว่าอยู่กับเขาได้ดีเนี่ย คุณ Easy คิดว่ามีประเภทไหนบ้างที่คิดว่าเหมาะที่สุดแล้ว?
ก็อย่างปลาทั่วไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาการ์ตูน ปลาตระกูล Tank อื่น ๆ
ครับ
Blue Tang เอง ส้มขาว การ์ตูน ปิกัสโซ่ อ่า อ๋อ ที่ผมไม่ค่อยแนะนำ ก็อย่างตัวตระกูลแบบปลาวัว ปลาพวกตระกูล
ครับ
Trigger อะครับ พวกเนี้ยมันค่อนข้างดุ แล้วคราวเนี้ยกระจิบมันจะกลัว ปลาแบบ อืม ปลาใหญ่ ปลาสิงโตที่ใหญ่มาก ๆ ที่พร้อมจะกินเขาตลอดเวลา <chuckles> อะไรแบบนี้
จริง ๆ ปลาสิงโตนี่เหมือนจะเป็นศัตรูกับหลาย ๆ สายพันธุ์เลย ถ้าเป็นปลาสวยงามใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่ามัน มันเป็นปลากินเนื้อ ก็คือในธรรมชาติเขากินทุกอย่างอยู่แล้วครับ ที่เอาเข้าปากได้อะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ทุกคนต้องกลัวแน่นอน
ก็หลัก ๆ ก็จะเป็นปลาที่เน้นเป็นเรื่องปลาใหญ่ ตระกูลปลาวัว Trigger พวกนี้
ใช่ครับ
ครับ ต่อมาก็ อ่า จะเป็นคำถามที่ผมมักจะถามบ่อย ๆ อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นข้อผิดพลาดที่มือใหม่มักจะเจอกัน หรือว่าพลาดกันบ่อย ๆ เนี่ย คุณ Easy ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ?
เอาเขาไปเลี้ยงตู้เล็ก
อืม
ครับ ก็คืออย่างที่ ที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่า เราควรจะมีเนื้อที่ให้เขาหน่อย มีน้ำที่มากขึ้น อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำเขาสวิงมาก น้ำสวิงเนี่ยหมายถึงอุณหภูมิเองสวิงไปสวิงมา ความเค็มเองสวิงไปสวิงมา แบบนี้ครับ มันก็
อืม
จะทำให้เกิดได้ ที่ทำให้เขาแบบเกิดการเครียด เกิด อยู่ดี ๆ ก็ พวกนี้บางทีก็อยู่ดี ๆ ก็ช็อกไปเลยก็มี
ครับ
อืม วันนี้เห็นแบบกินเม็ด กิน อาหารกินปกติ พรุ่งนี้ไปเลยก็มี
อา
แต่ผมอะ หลัง ๆ มาเรา เรา เราเริ่มรู้สึกว่า ในบางกรณีนะว่ากระจิบเองเนี่ย เหมือนเขาค่อนข้างจะใช้ออกซิเจนค่อนข้างสูง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมอาจจะ ผมแค่รู้สึกเฉย ๆ ว่าเราลอง เราลองเลี้ยงกับตู้ที่มีแบบ Air Flow เยอะ ๆ กับตู้ที่มี Air Flow น้อย ๆ เนี่ย ในตู้ที่มี Air Flow เยอะเนี่ย กระจิบค่อนข้างจะไม่เครียดมาก แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องอุณหภูมิ ผมอะลองเลี้ยงในตู้ที่มีอุณหภูมิประมาณสัก คือเลี้ยงในตู้ปะการังแล้วกันครับ เรียกง่าย ๆ เนาะ กับเลี้ยงในตู้ที่ไม่ได้มีปะการัง ส่วนตัวเองอะผมรู้สึกว่าเลี้ยงในตู้ที่มีปะการังอะ ค่อนข้างจะ จะดูดี ดูสีสันดี แล้วก็ อ่า ดูเขา ดูเขาชอบ ผมเรียกว่าอย่างงั้น <chuckles>
อืม
อืม แล้วก็
ดูมีความสุข อย่างงี้
อา ใช่ๆ
อา
แล้วก็ดูจะอยู่ได้นาน แล้วเขาก็จะมีอะไรกินตลอดเวลา
ครับ
หลัก ๆ เลยก็เนี่ยแหละครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าควรจะให้อะไรเขากิน คือบางคนเนี่ยก็ต้องการให้เขากินเม็ดอย่างเดียว ผมก็จะบอกว่ากระจิบเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กินครับ อืม ผมเองเนี่ยมี เรา เรามีสัก ตีเสียว่า ร้อย ตัวนะ มีสัก สิบยี่สิบ ตัวที่กิน ที่เราเคยฝึกมา นอกนั้นก็ไม่กินอะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมก็ให้เขาอยู่ในตู้เลย
อืม
อยู่ในตู้ปะการังเลยที่เรามีแบบไม่ว่าจะเป็น Pod ไม่ว่าจะเป็น If ไม่ว่าจะเป็น โอ้โฮ อะไรก็ไม่รู้อะที่มันกินได้อะ ก็นั่นแหละ
อืม
พยายามให้เขาอยู่แบบนั้น แล้วเขาก็จะไม่เคยผอมเลยนะ ก็จะกินตลอด แล้วผมเองอะก็จะ feed อย่างเช่น Mysis อ่า Copepod Cyclops อะไรพวกนี้
ก็จะเหมือนเสริม เสริมเข้าไปเป็นพวกอาหารเสริมพวกนี้
ให้เยอะ ผมให้เยอะ แบบบางทีเราให้เยอะมากอะจนอะไรบ้างก็ไม่รู้ ก็ ก็ให้เขากินไปก่อน เออ เขาว่างี้ ใช่
โดยรวมก็จะเหมือนเป็นอาหารในตู้นะครับผม ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอสรุปคร่าว ๆ นิดหนึ่งนะครับ เผื่อใครฟังมาถึงตรงนี้นะครับผม ซึ่งตัว อ่า ปลานกกระจิบเนี่ย จริง ๆ คุณเอ็มคิดว่าเป็นปลาที่เลี้ยงยากเนาะ เลี้ยงยากเลย
ใช่ครับใช่ๆ
นะครับ เพราะว่าด้วยขนาดตู้ที่ต้องมีขนาดใหญ่นิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นตั้งแต่ หกสิบ ลิตรขึ้นไป ยี่สิบสี่นิ้วนะครับ
อืม
หรือว่าประมาณให้ดีเนี่ย ร้อยถึงสองร้อย ลิตรก็จะดีที่สุดนะครับ
ใช่ ก็จะเริ่มดีขึ้น
อืม แล้วก็ในการเลี้ยงเนี่ย ถ้าอยากให้เขามีความสุข หรือว่าเลี้ยงให้ดีจริง ๆ เนี่ย ควรเลี้ยงในระบบที่เป็นตู้ที่มีปะการังแล้วกันเนาะ จะดีมากกว่า
อืม
เพราะว่ามันจะมีอาหารที่อยู่ภายในตู้ปะการัง
ก็จะดี
ไม่ว่าจะเป็น Copepod นะครับ หรือว่าพวก Mysis อะไรพวกนี้เราสามารถให้อาหารเสริมได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ก็จะทำให้เขามีความสุขและอยู่ได้นานมากกว่า ส่วนข้อผิดพลาดที่เจอกันบ่อยก็จะเป็นเรื่องของการสวิงของน้ำนะครับ ก็เนื่องจากอาจจะเป็นตู้เล็ก อะไรแบบนี้ ก็จะมีการสวิงของอุณหภูมิของ อ่า สวิงของค่าต่าง ๆ ด้วย ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงการเจาะลึกเรื่องการเลี้ยงหรือว่าการอ่าดูแลตู้อะไรของเราแบบนี้นะครับก็จะมีรายการต่อๆไปที่เราจะทำเพิ่มขึ้นเนาะจะเป็นเรื่องของการพอดแคสต์คุยกันเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกตรงนี้หรือถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเราจะได้นำข้อมูลตรงเนี้ยไปทำเป็นหัวข้อในการพูดคุยกันในตอนต่อไปนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณคุณ
ครับ
Easy มากๆเลยนะครับผม
ครับผม ยินดีมาก ๆ เลย
ปลาชนิดนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับมือใหม่ แต่สำหรับใครที่พร้อมจะเรียนรู้และลงทุนเวลา คุณจะได้รับความสุขและความภูมิใจอย่างยิ่งครับ การดูเจ้าปลาผีเสื้อนกกระจิบว่ายน้ำในตู้ของเราเอง เห็นมันใช้ปากยาวจิ้มอาหาร เห็นแถบสีทองแดงระยิบระยับใต้แสงไฟ นั่นคือประสบการณ์ที่ไม่มีอะไรมาเทียบได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวปลาสวยงามชนิดอื่นๆ หรือมีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาทะเล คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เราจะพาไปพบกับเพื่อนใหม่ใต้ท้องทะเลในคลิปหน้า และก่อนที่เราจะจากกัน ผมมีคำคมสวยๆเกี่ยวกับปลาผีเสื้อนกกระจิบมาฝากครับ เหมือนกับปลาผีเสื้อนกกระจิบที่ใช้ปากยาวของตัวเองค้นหาซอกซอยแต่ละแห่งแต่ละแหง ความสำเร็จในชีวิตมักจะอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่เราใส่ใจและขยันขันแข็งค้นหา ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏชัดเจนให้เห็นทั่วไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย